สวัสดีค่ะ ในโลกที่มีความแตกต่างทางเชื้อชาติและวัฒนธรรม ภาษานับว่าเป็นองค์ประกอบหนึ่งในการสื่อสารของคนแต่ละชนชาตินั้น และที่สำคัญนะคะ การบันทึกภาษาเป็นตัวอักษรก็มีความสำคัญไม่แพ้กันค่ะ วันนี้ค่ะ Madame Mango จะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับโลกของการออกแบบตัวอักษรในงานงานหนึ่งที่ชื่อว่า GRANSHAN 2013 นะคะ หรือเทศกาลการออกแบบตัวอักษรระดับนานาชาติ ซึ่งครั้งนี้มาจัดที่บ้านเราค่ะ มีความน่าสนใจทั้งในแง่ของการสัมมนาแล้วก็การจัดเทศกาลต่างๆเนี่ยมากมายทีเดียวค่ะ จะน่าสนใจขนาดไหน เดี๋ยวเราไปคุยกันเลยค่ะ ค่ะตอนนี้ดิฉันอยู่ที่สถาบันเกอเธ่นะคะกำลังจะมีพิธีการที่จะเปิดเทศกาล GRANSHAN 2013 ค่ะ หรือเทศกาลการออกแบบตัวอักษรระดับโลก ซึ่งเป็นครั้งแรกที่ประเทศไทยแล้วก็เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ จัดขึ้นค่ะ แต่ตอนนี้ค่ะเราอยู่กับผู้ประสานงานที่จะบอกเล่าถึงเรื่องราวทั้งหมดได้เป็นอย่างดีค่ะ คุณประคำกองคงไพบูลย์หรือคุณเกี้ยวนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แหมวันนี้กำลังเตรียมที่จะเปิดงานกันแล้วเนาะมีใครมาบ้างคะวันนี้
ก็วันนี้มี นายกสมาคมออกแบบตัวอักษรจากมิวนิกนะคะ
อ๋อ ค่ะ
คุณบอริส
อืมค่ะ
โคชัน มีผู้แทนจากเกอเธ่ Institute แล้วก็มี
อืม
ศิลปินบางท่านนะคะ แล้วก็รวมทั้ง
ค่ะ
พวกแบบตัวอักษรของประเทศไทยด้วย
มากันหลากหลายเลย
ค่ะ มากันหลากหลาย แล้วก็รวมทั้งนักข่าวพี่ๆนักข่าว
ค่ะอันนี้เป็นพิธีเปิดแต่ว่าจะมีเทศกาลจัดหลายๆที่อย่างที่เราบอกกันตั้งแต่ต้นนะคะมีที่จุฬามีที่บาชูก้ามีที่ TCDC แล้วมีที่ไหนคะ
น่าจะแค่นี้นะคะ มีที่เกอเธ่เนี่ยแหละค่ะ
นี่อันนี้หลักเลยใช่ไหมคะเปิดยาวนานมากไปถึงเดือนสิงหาวันที่เท่าไหร่นะคะ
ถึงเดือนสิงหาวันที่ 17 ค่ะ
17ใช่ไหมคะแล้วอย่างที่บอกนี่อันนี้คือตัวอักษรที่ได้รับรางวัลมาอันนี้จากประเทศอะไรบ้างคะ
ก็จะเป็นประเทศทางยุโรปตะวันออกนะคะเป็นประเทศที่ไม่ได้ใช้ตัวอักษรลาติน
อ๋อ ค่ะ
หรือตัวอักษรลาตินคือ ABC
นอลาติน
นะคะ ค่ะใช่ อย่างของอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นรัสเซียนะคะ
อืมอืม
ค่ะก็จะมีมาจากหลาย ๆ ประเทศอะค่ะ
ค่ะที่ชนะเลิศการประกวดการออกแบบหรือเปล่าคะ
ค่ะในแต่ละปีอันนี้เป็นปี 2008 นะคะก็สามารถที่จะดูได้ตรงด้านล่างของภาพอะค่ะว่าเป็นมาจากปีไหน
ค่ะ อืม อ๋อ
ตรงชุดทางฝั่งนี้น่าจะเป็นของปี 2008 ทั้งหมด
ค่ะ
อย่างคนนี้ค่ะดูตรงนี้ก็ได้ค่ะ
ค่ะ
Grand Prize ของ ซีริลิกตัวอักษรซีริลิกนะคะออกแบบโดยคุณซูซานคลาสสิกดีไซน์
อือฮึ อ๋อ
เป็นชื่อตัวอักษรซูซานคลาสสิก
ค่ะ
ดีไซน์ก็โดยบริษัทนี้เป็นประเทศอาร์เมเนีย
อ๋ออาร์เมเนียซึ่ง
เป็นตัวหนังสือของอาร์เมเนีย
อาร์เมเนียนี่ก็เป็นประเทศที่ยึดหลักตามตัวอักษรที่ตัวเองคิดค้นมาใช่ไหมคะคือไม่ได้อิงแบบฝั่งละตินละตินก็คือ
ใช่
ABC อะไรที่เห็น่ทั่วๆไป
ใช ใช่ค่ะ
อืมค่ะ
ก็เหมือนประเทศไทยก็ไม่ได้ใช้ ABC ก็ถือเป็นนอนลาติน
ใช่ นอลาตินเหมือนกันซึ่งมันมีอะไรที่น่าค้นหาเยอะเลยเดี๋ยวเราจะค่อยๆคุยไปนะคะแต่เมื่อกี้ได้ยินเสียงแว่วๆนี่ท่านประธานกำลังเปิดงานใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้เป็นตัวแทน
อันนี้คุณ
คุณนอร์เบิร์ตสปลิตค่ะจากเกเธ่จะเป็น
Years around this typeface competition. In professional jargon, we call it font competition, called GRANSHAN is coming together. Ever since I was elected president of TGM, the Typographical Society in Munich, and I have to say thank you to two other peoples from Armenia who invented together with TGM the international composite work. In the spring of 2007, the successful cooperation and in the 6 years
คือต้องมองว่าอย่างหนึ่งการออกแบบตัวอักษรเนี่ยเป็นเรื่องที่อาจจะยังค่อนข้างใหม่อยู่ถ้าเกิดว่ามองในภาพรวมนะคะแต่ว่า ถามว่าเรามีการออกแบบตัวอักษรมาตั้งแต่เมื่อไหร่ทุกคนก็ออกแบบตัวอักษรด้วยตัวเองอยู่แล้วเวลาที่เราเขียนเราก็ออกแบบอยู่แล้วใช่ไหมคะซึ่งตรงนี้มันอาจจะกลายเป็นความคุ้นชินซึ่งทำให้ ไม่ได้รับความสนใจอย่างจริงจังในขณะที่การทำงานของตัวอักษรเนี่ยมันเห็นชัดกว่าในแง่มุมที่เป็นเอกชนนะคะในเชิงพาณิชย์ อย่างเช่นในเรื่องของการทำแบรนด์ในการสร้างแบรนด์การนำตัวอักษรไปใช้ในสื่อโฆษณาในการสื่อสาร ในยุคปัจจุบันนะคะตรงนี้มันอาจจะเห็นผลลัพธ์ในเชิงในภาคเอกชนอาจจะเห็นผลลัพธ์มากกว่าภาครัฐภาคเอกชนก็เลยสนใจมากกว่าซึ่งก็น่าจะถึงเวลาแล้วที่ภาครัฐเข้ามาสนใจนะคะ
ต้องบอกภาครัฐฟังหน่อย <laughs> เพราะว่าคนที่นำนิทรรศการดีๆอย่างนี้มานี่ก็ต้องมองเห็นความสำคัญแล้วแล้วก็อยากที่จะ
ค่ะ
มันก็ปลุกเร้าคนที่เป็นนักออกแบบอยู่แล้วเนี่ยแล้วก็พวกอาจารย์ต่างๆนักวิชาการเนี่ยก็จะได้ลุกขึ้นมาที่จะช่วยกันออกแบบให้มันจริงจังมากกว่านี้
ค่ะ ค่ะคิดว่าสิ่งที่น่าสนใจที่เราจะคุยกันใน conference ต่อจากนี้ค่ะในอาทิตย์หน้าเนี่ยสิ่งที่น่าสนใจคือว่าเราน่าจะลองหาความหมายดูว่าสิ่งที่เรามองเห็นเนี่ยและสิ่งที่เราอ่านออกเนี่ยมันสะท้อนอะไรบ้างที่มากไปกว่าสิ่งที่เป็นความหมายของสิ่งที่เราอ่าน
อ๋อ อ๋อ มันสะท้อนได้ถึงวิถีชีวิต
ใช่
แล้วก็สภาพความเป็นอยู่ปัจจุบันอะไรด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่สะท้อนได้ถึงมุมมองของคนนักออกแบบที่มีต่อโลกสะท้อนได้ถึงมุมมองของแบรนด์เองที่มีต่อโลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือถ้าเกิดว่าเรามองให้มันลึกซึ้งมากขึ้นเนี่ยมันน่าจะทำให้ทัศนวิสัยทัศนะอุบาททัศนอุจาดก็อาจจะไม่เกิดขึ้น <laughs> พูดผิด คือแบบคือมันทำให้อะไรอะ landscape อะค่ะไอ้ภูมิทัศน์ของเราเนี่ยมันมีความหมายมากขึ้นมากไปกว่าแค่คำที่เราเขียนคำที่เราเห็นและอ่านความหมายได้
อันนี้ในแง่ของคนทำงานนะก็ต้องช่วยกันคิดแล้วก็ตอบโจทย์ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าหรือเป็นแบรนด์ หรือเป็นอักษรที่มันให้พลังอะไรบางอย่าง อาจจะเกี่ยวข้องกับพวกนักอักษรศาสตร์ หรือว่าหนังสือพิมพ์ก็เกี่ยวนะ
ค่ะ
พวก magazine พวกหนังสือต่างๆ
ใช่ สิ่งพิมพ์
หรือว่าโปสเตอร์ต่างๆเนี่ยสิ่งพิมพ์ทุกอย่างเลยเกี่ยวข้องโดยตรงเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
แสดงพลังหรืออารมณ์ความรู้สึกได้ แต่สำหรับคนทั่วๆไปเองล่ะเอาแค่ว่าเดินเข้ามาดูนิทรรศการเนี่ยคิดว่าเขาจะได้อะไรกลับไปบ้าง
ใช่ คิดว่าอย่างน้อยๆเลยนะคะก็ได้เห็นว่าตัวอักษรเนี่ยมันมีความหมาย มันมีพลังของมันแล้วมันก็พูดในแบบที่มันเป็นนะคะมันสื่อความหมายมันสื่อความรู้สึกที่ไม่เหมือนกัน นะคะคิดว่าอย่างน้อยๆเนี่ยได้รับความรู้สึกตรงนี้กลับไปแล้วก็อาจจะไปสนใจทำให้ไปเปิดโลกมุมมองเรื่องการออกแบบตัวหนังสือหรือว่าไปเปิดมุมมองในการอ่านใช่ในการที่จะแสวงหาความหมายที่นอกเหนือไปจากความหมายของตัวหนังสืออะค่ะ ให้มากขึ้นก็น่าจะถือว่าประสบความสำเร็จแล้วค่ะใช่
ค่ะงาน GRANSHAN นี้นะคะมีขึ้นมา 5 ปีแล้ว แต่ว่าปีนี้เป็นปีแรกที่มาจัดในเมืองไทยนะคะก็คิดว่างานนี้สำคัญที่ คนไทยจะได้เห็นถึงการประกวดแบบตัวอักษร และเห็นถึงความสำคัญของภาษาต่างๆ ที่มาประกวดในวันนี้ เพราะว่าวันนี้ไม่ได้มีแค่ภาษาอังกฤษ แต่ว่ามีภาษาต่างๆ เช่นภาษาอาร์เมเนีย ภาษากรีก ภาษาซีริลิก และภาษาอาหรับิกนะคะ ก็คนไทยจะได้เหมือนเปิดโลกทัศน์อะค่ะว่าการออกแบบของภาษาต่างๆเนี่ยพัฒนาไปถึงระดับไหนแล้วค่ะ
Other people like Stefan Sagmeister will come. He is not original typeface designer, but he is using type in very interesting way. And so you can become open for another way of thinking about type. And there are much more like Gera Unger or Gere Leonidas. They will come at the Saturday next week will come An Sang-soo from South Korea. I think a wonderful, wonderful designer, and with a lot of experience that he will bring us, and I think we could be inspired by them.
ก็จะมีนักออกแบบจากทั่วโลกนะมีทั้ง
มาที่เมืองไทย
มาที่เมืองไทยมีทั้งคนที่
มีจากแคนาดาเนาะหลายๆประเทศ
มีจากแคนาดามี ที่เป็นดาราที่เรารู้จักกันดีนะคะก็มีสเตฟานซักไมสเตอร์ที่ไม่ได้เป็น type designer แต่ว่า ใช้ตัวอักษรในงานออกแบบใช่หรือว่า
เป็นนักออกแบบ
คนอย่าง มองเกวลซึ่งเป็นนักเขียนนักวิชาการอะไรเงี้ยก็มาค่ะ
ก็มานี่ด้วย อ๋อ ในงานGRANSHAN 2013 นะคะ มีวิทยากรหลายท่านนะคะ มาร่วมบรรยายค่ะ และหนึ่งในวิทยากรท่านนั้นตอนนี้อยู่กับดิฉันแล้วค่ะ ท่านเป็น นักวิชาการจากศูนย์มนุษยวิทยาสิรินธรค่ะ ดร.ตรงใจ หุตางกูลค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ต้องบอกที่มานิดนึงว่า เชี่ยวชาญทางด้านไหน
คือผมนี่มีความสนใจเรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์และโบราณคดีครับ
ค่ะอ๋อ
ก็เลยได้มีโอกาสเข้ามาร่วมงานของGRANSHAN เพราะว่าผมตอนนี้มีความสนใจส่วนตัวที่ศึกษาเรื่องเกี่ยวกับตัวอักษรโบราณนะครับแล้วก็ที่ศูนย์เองก็มีฐานข้อมูลเกี่ยวกับจารึกด้วยเพราะฉะนั้นหัวข้อที่ผมจะบรรยายจะเป็นอักษรของพ่อขุนรามคำแหง
ค่ะ อืม
นะครับก็คือจะให้ความรู้ว่า
อ๋อ ค่ะ
พ่อขุนรามคำแหงมีวิธีการดัดแปลงตัวอักษร
อืม ค่ะ
ของโบราณมาเป็นตัวอักษรต้นแบบของอักษรไทยยังไง
อืม อ๋อ โอ้ น่าสนใจทีเดียวนะคะ เพราะว่าคนไทยเองยังไม่ค่อยได้ยินอย่างนี้ชัดเลยนะคะ ว่า เอ๊ะ ทำไมพ่อขุนรามคำแหงถึงสนใจถึงท่านถึงประดิษฐ์อักษรไทย แล้วเมื่อ 700 กว่าปีนั้นท่านคิดยังไงอยู่ อันนี้ดร.ก็ได้ไปศึกษามาก่อนอย่าง
ครับคือผมก็
ลึกซึ้งแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็วิเคราะห์ฮะ
ค่ะ
คือต้องยอมรับว่าที่ผ่านมางานด้านนี้ส่วนใหญ่จะแค่ถอดเป็นตัวอักษรแล้วก็ศึกษาเนื้อหา
อืม ค่ะ
แต่งานของผมคราวนี้นี่ก็จะพยายามวิเคราะห์ว่าอะไรคือแรงบันดาลใจ โดยดูจากบริบทต่างๆอย่างเช่นอักขระวิธีของขอมโบราณเนี่ยมันซับซ้อนไหมเมื่อเปรียบเทียบกับของพ่อขุนรามคำแหง
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
แล้วก็อะไรเนี่ยกันแน่ที่เป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้ท่านคิดว่า เอ้ยเราใช้ตัวอักษรขอมไม่ได้ละ
อ่า
ต้องเป็นตัวอักษรไทยต้องสร้างขึ้นมา
อ๋อต้องเป็นของเราเอง
ครับ
เป็นอัตลักษณ์ของไทย
อัตลักษณ์ของไทยเองแต่ในปกติเขาจะอธิบายว่าการสร้างอักษรของพ่อขุนรามคำแหงคือต้องการปลดแอกจากขอมใช่ไหมฮะแต่ว่าถ้าเรามาดูจริงๆแล้วเนี่ยผมว่ามันมีอะไรที่ลึกลับซับซ้อนกว่านั้นคือตัวอักษรขอมเนี่ยต้องยอมรับว่าเขาเรียกว่าอักขระวิธีที่ซับซ้อนนะฮะเช่น
ค่ะ อืมนี่คือรากของภาษาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับคือของจริงๆแล้วอักษรทุกตัวที่ใช้ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเราเนี่ย
อืม อืม
ก็เป็นการหยิบยืมมาจากอักษรที่ใช้ในทางอินเดียใต้
ค่ะ
นะครับซึ่งภาษาที่เขาใช้เขียนนั่นก็เป็นพวกตระกูลของภาษาบาลีสันสกฤต
อืม
นะฮะซึ่งเขาออกแบบมาแล้วว่าเหมาะสมอย่างนั้น
ค่ะ
เขมรยืมมาก็เอามาปรับใช้
อืม อาจารย์มีตัวอย่างให้ดูไหมคะ
มีครับ
อ๋อ อันนี้เป็นหนังสือที่อาจารย์เขียนบทความเองด้วยหรือเปล่าคะ
อันนี้ ครับอันนี้เป็นจดหมายข่าว
ค่ะ ค่ะ โอ้ดีเลยพอดีเลยค่ะ
ก็อย่างเรื่องอักษรเชิงเนี่ย
อือฮึ
ถ้าเอาเห็นง่ายๆนะฮะก็
ค่ะ
จะเห็นว่าถ้าเป็นของอักษรเขมรนี่ผมใช้ตัวเขมรปัจจุบันนะครับเขาจะมีตัวหลักก็จะเป็นตัวกอนี้
อืม ค่ะ อ๋อกอนี่ก็เทียบกับกอไก่บ้านเราเลยใช่ไหมคะ
เหมือนว่าเราเนี่ยครับแต่เขาจะมีอักษรพิเศษอีกเรียกว่าตัวเชิงคือเป็นอักษรตัวเล็กลงไปอีก
อืม ตัวเชิง
ครับอันนี้หน้าที่ของมันเนี่ยก็คือจะทำหน้าที่เหมือนกับบอกว่าตัวข้างบนเนี่ยเป็นตัวสะกดก็ได้ของคำให้อยู่ข้างหน้าคือพยางค์แรก
อืม อืมอืม ค่ะ
หรือโดยตัวเองเนี่ยทำหน้าที่เป็นอักษรควบกล้ำก็ได้นะฮะอันนี้ขึ้นอยู่กับคำศัพท์น่าจะเห็นว่ารูปหนึ่งเนี่ยเขาจะมีเขียนโทษนะฮะพยัญชนะตัวหนึ่ง
อืม อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เขาจะมีเขียนได้สองรูป คือตัวบรรทัดตัวบนและตัวล่าง
อืม ค่ะอ๋อ
สระก็เหมือนกันครับ
ค่ะอย่างนี้ใช่ไหม
สระ นี้ครับ
สระอิสระอี
สระอีอันนี้เราเรียกว่าสระลอย ก็จะเป็นรูปเฉพาะเลยนะครับ
อืม ค่ะ
ก็เหมือนของบ้านเรานะฮะสระอิสระอี
อืม ค่ะ
สระเอเนี่ยก็จะเห็นว่าจะเหมือนกัน
อืม
นี่จะเห็นความซับซ้อน2อย่างแล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะอันนี้มีชดเชิงมีสระอะสระอิอะไรด้วย
ครับ ถ้ายกตัวอย่างง่ายๆอันนี้ผมเทียบให้ดูของอักษรเขมรปัจจุบันนะครับจะเห็นว่า
ค่ะ
โอ้ตาลายมากยุ่งยากซับซ้อนมีซ้อนเนี่ยฮะอักษรเชิงซ้อนกัน3ตัวก็มีนะครับเนี่ยฮะอย่างตัวนี้
ค่ะ
เนี่ยฮะนทรนี่ก็ซ้อนกัน อันนี้พ่อขุนรามคำแหงเนี่ยต้องการสลายความยุ่งยากตรงเนี้ย เลยทุกอย่างมีรูปเดียวหมดเพราะฉะนั้นอักษรเลยต้องเรียงกันเป็นบรรทัดเดียวเพราะมีรูปเดียว
ค่ะ
นะครับ จะเห็นว่ารูปนี้เป็นรอยอยู่ตัวหนึ่งนี่คือเสียง e เลยฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นอยู่ตัวนี้จะอ่านว่าอินทราทิต
อืมคือตัวอักษรก็ไม่ได้งองอหยักหยักเหมือนกับ รูปแบบเดิมด้วยก็คือลดทอนทั้งความยุ่งยากแล้วก็ลีลาการเขียนลง
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับเมื่อกี้ที่ผมพูดคือความยุ่งยากเรื่องของตัวอักษรต้องจำ มันมีความยุ่งยากอีกอันหนึ่งที่พ่อขุนรามคำแหงได้แก้ไขก็คือความยุ่งยากเรื่องของการเขียนลายเส้น
อืม ค่ะ อื ม
นี่ผมยกตัวอย่างอักษรขอมสุโขทัยให้ดูแล้วกัน
ค่ะ
จะเห็นว่าเขาจะมีเครื่องประดับเยอะนะฮะอย่างข้างบนเนี่ยเราเรียกว่าศก
เหมือนกับนี่นะชฎาอะไรต่ออะไรเต็มไปหมดเลยอืม
ใช่ใช่ครับ มีขีดตรงกลางอีกนี่ตัวมอม้าของเขมรนะครับ
อืมแต่อันนี้มาทำตอนนี้เหมือนคนยิ้มละ
ใช่ฮะจะเห็นมีสองศก
<laughs> พี่ขีดกลาง
นี่มอม้า คราวนี้ผมมองว่า concept ของหรือแนวความคิดของพ่อขุนรามคำแหงคือเขียนยังไงให้เร็วและง่ายต้องเขียนเส้นเดียว
อืมอืม แล้วเข้าใจได้เลย
ครับเพราะฉะนั้น ศกเนี่ย ท่านอาจจะมองว่าเป็นส่วนที่เกินขึ้นมาก็เลยตัดออกนี่คือรูปคอควายของพ่อขุนรามคำแหง
อืม อืม
นี่ก็เป็นพอสำเภา ท่านก็ตัดศกออกก็เป็นรูปนี้ อันนี้มันมีอะไรน่าสนใจอันนึงคือเป็นไปได้ไหมว่าท่านมีมุมมองเกี่ยวกับเรื่องของความสมมาตรด้วย
อืม อ๋อ
ดูพอสำเภาตัวนี้ข้างหน้าแค่นี้ใช่ไหมครับนี่คือของขอมแต่ของท่านนี่มีขยักสองข้างเท่ากัน
คือเท่ากัน เท่ากันซ้ายขวา
ครับซึ่งไม่ได้มีตัวนี้ตัวเดียวถ้าเราไปดูในแบบอักษรเนี่ยจะพบว่ามีตัว
balance กันมาก
ทอทงด้วย
ถอดธงอ๋อที่ขึ้นไปข้างบน
ใช่ครับแต่ว่าของขุนรามคำแหงเนี่ยจะ balance เหมือนกันวอแหวนก็เช่นกันครับเห็นไหมฮะจะตัดศกหมด
อืม
คราวนี้มันมีจุดอีกอันนึงน่าสนใจจะเป็นการอธิบายว่าพ่อขุนรามคำแหงตั้งใจที่จะเขียนเส้นเดียวจริงๆก็คือตัวกอไก่นะครับ
ค่ะ อืม อืม อืม
นี่คือกอไก่ของตัวขอมโบราณจะเป็นอย่างนี้จะเห็นว่าเขามีเส้นกลางอยู่ใช่ไหมฮะเส้นไม่ต่อกัน
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นพ่อขุนรามคำแหงจึงต่อเส้นด้วยการขมวด นะครับแล้วก็ตัดศกออก
อืม อ๋อ
เป็นรูปนี้
ค่ะ
ตัวอย่างนี้ไม่ได้มีตัวเดียวมีตัวมอม้าด้วยครับตัวมอม้าก็เหมือนกันฮะจะมีขีดตรงกลางเพราะฉะนั้น
อันนี้พ่อขุนรามมันแค่พอพานเนาะ
ก็ ใช่ครับก็เขียนแล้วขมวดไปเลย
เออค่ะแล้วก็สุดท้ายก็คือมาปรับ
เป็นตัวนี้
ล่าสุดเป็นตัวนี้มอม้าอ๋อ
ครับนอกจากนั้นก็จะมีเรื่องของการพลิกแพลงต่างๆนะครับคือผมมองว่าเนื่องมาจากว่าคนสมัยนั้นเนี่ยนักปราชญ์สมัยสุโขทัยเนี่ย
อืม อืม
น่าที่จะคุ้นเคยกับอักษรขอมถ้าท่านประดิษฐ์ตัวอักษรที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับตัวอักษรขอมเลยเนี่ย
อืม
คนที่มาเรียนใหม่น่าจะต่อติดยาก
อื
คือ
ม
ถ้าทำอะไรที่มันพลิกของเดิมนิดหน่อยๆทำให้คนพอนึกถึงได้เนี่ยผมว่าจะทำให้คนเรียนอักษรใหม่เรียนได้เร็วขึ้น
อืม อ๋อ
นะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็มีตัวอย่าง
ก็ดีจัง นี่รู้ตั้งแต่รากคำเลยเนาะ
ฮะ ครับคือนี่ผมงานนี้ผมวิเคราะห์ตัวอักษรเลยคือเป็นที่ตัวเลยนะครับ
ศึกษามา ค่ะ อืมอืม
คราวนี้มีแนวนี้ก็คือว่าผมมองว่าทำไมถึงเรียกภาษาไทยปัจจุบันเรียกหัวแตกใช่ไหมฮะ
เขาคนหัวแตกก็ง่ายๆอ่า
เขาหัวแตกต่อเต่าก็หัวแตก ใช่ไหมฮะท่าน
ทอเป็นโททอทหารหัวแตกอะไรเงี้ย
ซอโซ่ด้วย
อ๋อหัวแตกเยอะนะ
นะครับ ครับแต่อันนี้ที่หลักๆเลยเนี่ยจะเป็นตัวที่ชัดที่สุดคือคอคนกับต่อเต่าผมมองว่านั่นคือการเอาตัวศกที่เคยตัดทิ้งไปนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ เออเออกลับมา
เอามาใช้ประโยชน์แต่
อ๋อแต่อยู่ในตัวเลยฝังในตัวก็คือ
อยู่ในตัวเลยเพื่อได้เขียนทีเดียวจบ
ค่ะก็คืออยากในตัวเลยอ๋อ
ใช่ครับอันนี้คือหลักการ
ก็เพิ่มคำอีกตัวหนึ่ง
ครับ
แล้วมันมี44เท่ากันไหมคะ
44เท่ากันครับเพียงแต่ว่าในหลักศิลาจารึกหลักที่1เนี่ยเราไม่พบ สอนอยู่ผมจำไม่ได้แน่นอนประมาณ
อืม
4-5 ตัวนะฮะก็คือเอาที่ผมจำได้ตอนนี้ก็มีพวกทอผู้เฒ่า
อืม ค่ะ ไม่มีใช้
ไม่มีใช้ทอนองมีใช้แต่ว่าไม่มี
ในหลักศิลาอ๋อ
ในการเขียนหลัก ทอผู้เฒ่าทอนองมุนโท
ค่ะ
ฮอนกฮูก
แล้วไปหาที่อื่นก็ไม่มีเหรอพวกตำราพระหรือว่าโบราณอ๋อไม่มีหลักเดียวที่เราจะยึดถือได้ที่เราจะศึกษาได้ใช่ไหมคะ
ไม่มีครับ มีหลักเดียวครับ หลักที่1มีหลักเดียว ใช่ครับใช่ครับเพราะว่า อักษรไทยนะฮะ
อืม
ที่ถัดสมัยจากพ่อขุนรามคำแหงเนี่ยห่างกันประมาณ70
ค่ะ
ปี
อ๋อ
ส่วนใหญ่ที่เราเชื่อว่าน่าจะมีแล้วเนี่ย น่าจะมีครบเหมือนกันเนี่ยเพราะว่าเราพบตัวอักษรอื่นๆเช่นรอจุฬาด้วยในสมัยพญาลิไทยซึ่งหลังจากนั้น
อืม อืม ค่ะอืม
ฮอนกฮูกเนี่ย ก็ไม่แน่อาจจะไม่มีหรืออาจจะมีก็ได้เราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะแต่ว่าเราพบการใช้ฮอนกฮูกเนี่ยในสมัยหลังมากๆเลยครับ
อืม อืมอืม อืมค่ะมันก็เหมือนกับ
ในสมัยของพระนารายณ์เนี่ยมีฮอนกฮูก
ค่ะแต่เชื่อว่า44มี44แต่อาจจะไม่อยู่ในหลักศิลาใช่ไหมคะ
ครับ ต้องบอกว่าผมเชื่อว่าแล้วกัน
ผมเชื่อว่า
ผมเชื่อว่าแล้วก็หายไปแล้วถูกทำลายไปแล้วก็ได้เราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับอันนี้มีอันนึงน่าสนใจที่ผมอยากจะนำเสนอเช่นการดัดแปลงเรื่องเขาเรียกว่าการทำให้ตรงข้าม
<laughs> เออ ค่ะอืม อืม
อย่างเช่นตัวคอควายของขอมนะฮะหัวเขาจะม้วนเข้านิดนึง
ค่ะ อ๋อเราก็ม้วนเข้านี่คอควายของเรา
หัวม้วน
อ๋อเราหัวออกอ๋อเวลาเขียนหัวออกถ้าโดเด็กเนี่ยหัวเข้า
หัวออกฮะ ครับมัน ใช่ครับซึ่งเราก็พบอีกในตัวพวกจอจานฉอชิงเหมือนกัน
อ่า อ๋อทำไมคะพยายามให้ต่าง
เขาเหมือนที่แตกต่างไงครับอันนี้เป็น concept เลยผมว่านะฮะแล้วก็เรื่องของเส้นที่เคยหยักมาก่อนก็ดัดให้ตรงใช่ไหมครับอย่างหัวนี่คือรูปปัจจุบันแล้วก็คือจะมีอะไรอย่างเงี้ยฮะต้องวิเคราะห์ทีละตัวตัวแล้วจัดกลุ่ม
ความเหมือนที่แตกต่างอ๋อ อืมอืม ค่ะ เออ อืม
คือผมมองว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
ค่ะมีความคิด
มีความตั้งใจ ฮะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยมองเอาแค่รูปแบบก่อน
ครับ
อาจารย์มองเห็นอะไรบ้างความแตกต่างความเหมือนที่แตกต่างที่อาจารย์ว่าเนี่ย
ครับ
มันจะทำให้ ความเป็นเอกลักษณ์ของเราชัดขึ้นหรือมีความหมายในแง่อื่นอีกไหม
ครับ ผมมองประโยชน์อันแรกเลยเรื่องของการเขียนภาษาไทย
อ๋อที่ว่าง่าย
ที่ง่ายแล้วก็ภาษาไทยเราเนี่ยไม่เหมือนกับภาษาเขมรนะฮะมันมีหลักไวยากรณ์อะไรต่างๆเนี่ยแต่พอท่านประดิษฐ์นี่ปุ๊บก็คือเหมือนกับเพื่อตอบสนองการใช้ภาษาไทยโดยเฉพาะเพราะว่าปัญหาอันนึงของ
อ่า อืมอืม ค่ะ อืม
ชาติที่มีอารยธรรมที่ยังไม่เจริญมากเนี่ย
อืม
มักจะไปหยิบยืมตัวอักษรจากชาติที่ดูมีวัฒนธรรมและเจริญกว่าในเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของวรรณกรรมอะไรเงี้ยฮะ
อ่า อืมอืม ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นเกาหลีกับจีน
ค่ะ
ทั้งเกาหลีและญี่ปุ่นต่างยืมตัวอักษร
มันจะดูคล้ายกันนะ
จีนใช้ ครับในช่วงแรกแต่ในที่สุดแล้วเขาก็พบว่าตัวอักษรจีนมันไม่เติมเต็มภาษาของเขาอะเพราะมันคนละภาษากัน
ค่ะ อ๋อ อืมอืมแล้วทำยังไง
เขาเลยต้องมีการดัดแปลง
ค่ะ
แนวเดียวเลยครับถ้าไปดูถ้าศึกษาเรื่องการวิวัฒนาการตัวอักษรนะฮะเกาหลีเองก็
เออ เออค่ะ
ไม่ใช้ตัวภาษาจีน
เออ
แต่หันมาที่จะดัดแปลงเอารูปแบบลายเส้นแล้วกันผมใช้คือเส้นตรงเส้นตั้งมาประกอบกันให้เป็นโครงสร้างเป็นพยัญชนะกับสระ
อืมอืม ค่ะเอออืม คือให้ครบกับความต้องการของตัวเองที่จะสื่อสารด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อ
แต่ข้อเด่นของอักษรเกาหลีเนี่ย
ค่ะ
ก็คือว่าถึงแม้ว่าเขาจะเป็นพยัญชนะแบบเรานะครับคือกอไก่ของเขาเรียกอะไรกอไก่สระ
อืม อืม
กอไก่สระอานอหนูสมมติเขียนว่าการกอไก่สระอานอหนูเนี่ย
อืม ค่ะ
ถ้าเป็นภาษาไทยเราก็เขียนเรียงไว้3ตัวเลยใช่ไหมฮะแต่ของภาษาเกาหลีเนื่องจากเขาได้รับอิทธิพลจีนเขาเลยมองว่ารูปอักษรต้องประกอบมาในกรอบสี่เหลี่ยม
อืมอืม ค่ะ อ๋อนี่อาจารย์ศึกษานี่หลายภาษา
เป็นโครงสร้างเดียวกัน
<laughs> ศึกษาหลายหลายหลายพื้นที่มากเลยนะเนี่ย
ครับต้อง ครับก็ต้องเป็นสารเชิงเปรียบเทียบเพื่อหาตัวอย่างมายืนยันว่ามันมีแนวคิดนี้จริงๆหรือแม้กระทั่งเรื่องของบางประเทศเนี่ยเขายืมอักษรของชาติอื่นมาใช้แล้วเขาพบว่าโอ้โหมันยุ่งยากสุดๆเลย
อ๋อ อ๋อ อืม อืม อืม
เลยไปยืมของอีกชาติหนึ่งที่มันง่ายกว่าอย่างเช่นกรณีของเวียดนามเคยใช้อักษรจีนมาก่อนตอนหลังก็เปลี่ยนมาใช้ตัวละติน
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ
อันนั้นก็ตัวอย่างหนึ่งหรือกระทั่งเพื่อนบ้านเราอย่างมาเลเซียอินโดนีเซียเหมือนกันเมื่อก่อนใช้เขาเรียกว่าตัวยาวีรู้จักใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ ค่ะภาษายาวีด้วย
เป็นตัวก็คือตัวอาหรับนั่นเอง
ค่ะก็เอามาใช้เออ
ตัวอาหรับิกเอามาใช้เสร็จแล้วมันมีปัญหามากเลยครับเพราะว่า
อืม
ตัวอาหรับเนี่ย พยัญชนะตัวหนึ่งสามารถเปลี่ยนรูปได้3รูปขึ้นอยู่กับตำแหน่งว่าเขาจะวางอยู่ตรงคำเป็นคำหน้าตัวกลางหรือตัวหลัง
อืม ค่ะ โอ้ค่ะ
เขาก็เลยหยิบตัวละตินมาใช้แทน
อืมอันนั้นง่ายสุด
อย่างตุรกีก็กรณีเดียวกันเลย
ค่ะ
นี่แหละครับคือการปรับตัวให้มันง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นคอนเซปต์ที่ผมมองทั้งหมดเนี่ยของ
อืม มันก็คือ
คุณรามคำแหงด้วยถ้าโยงกลับมาเรื่องของเราก็คือ
อ๋ออันนี้ ค่ะ
ท่านพบปัญหาความยุ่งยากของอักษรขอมเพราะฉะนั้นทำยังไงให้มันง่ายขึ้นก็คือปรับเป็นของเราเอง
ค่ะ ปรับแล้วก็เป็นของเรา ค่ะอันนี้ถามในแง่ความสวยงามว่าอาจารย์มองเนี่ย
ครับ ครับ
ดูมาหลายภาษามาก ถ้าเป็นตัวอักษรไทยล่าสุดเนี่ยถือว่างดงามไหม
ครับ ถือว่างดงามครับเพราะว่าเปลี่ยนเหมือนกับว่ามีความนิ่งใช้คำว่านิ่งแล้วกัน
อ่า
ลักษณะเส้นเนี่ยมันนิ่งมาระดับหนึ่งแล้ว
ค่ะ
ต่อไปก็คือเป็นเรื่องของ การจะสอดแทรกศิลปะลงไปในลายเส้นละ
มันก็เป็นเรื่องยุคสมัยด้วยนะ
ยุคสมัยแล้วครับ
อ่า
คือการนิ่งเนี่ยมันเริ่มมาจากเรามีระบบการพิมพ์
อื
พอเราพิมพ์เมื่อไหร่ปุ๊บตัวอักษรนิ่งเลยพอนิ่งแล้วคราวนี้มันจะมาอยู่ที่ว่าเราจะตกแต่งโครงสร้างที่นิ่งนั้นยังไงให้สวย
ม ค่ะ อืมจริงๆแล้วเป็นตัวอักษรแล้วมันก็มีหลายแบบให้เราเลือกอีกวิธีการใช้ตัวหนาตัวบางตัวเอียงตัวเน้นตัวหนักตัวเบาอันนี้มันก็แล้วแต่ที่เราจะเลือกใช้
ฮะ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับนั่นเป็นเรื่องของอารมณ์ของการที่ตัวอักษรจะสื่อ
อ่า ค่ะ
กับผู้อ่านหรือผู้เห็นคราวนี้พอมาถึงสมัยรัตนโกสินทร์
ค่ะ
เราจะเห็นได้ว่า เริ่มมีการประดิษฐ์อักษรให้มีหัว
อืมอืมค่ะ
นะฮะพวกหัวต่างๆกลมๆเนี่ยฮะแต่ก่อนไม่มีนะครับ
ค่ะ อ๋อเดิมเดิมอย่างที่เห็นเนี่ยไม่มี
เพิ่งมามี ครับแต่ก่อนก็โล้นๆเงี้ยนะฮะหัวก็คือแค่เส้นก็เริ่มเป็นหัวผมมองว่านั่นคือการเริ่มแรกของการประดิษฐ์ฟอนต์
ค่ะก็เริ่มมีหัว อ๋อ
ประดิษฐ์ตัวอักษรให้สวยงาม
ค่ะ
ก็จะเริ่มจริงๆสมัยอยุธยาก็เริ่มมีแล้วนะฮะ
อืม ค่ะอ๋อ
และยิ่งยุคสมัยปัจจุบันเนี่ยเมื่อมีเทคโนโลยีการพิมพ์
ค่ะ อืม
มันก็จะมีเรื่องของธุรกิจเข้ามาเกี่ยวข้องแล้ว
อืม
คุณจะออกแบบยังไงให้ฟอนต์มันดึงดูดมันสื่อ
อ่า ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมมองว่าจุดกำเนิดของการออกแบบฟอนต์จริงๆเนี่ยมันน่าจะเริ่มในช่วงของเทคโนโลยีการพิมพ์เข้ามาในประเทศไทยแล้ว
อ๋อก็คือสมมุติว่าเราจะเปิดร้านอาหาร
ครับ
เราก็ทำยังไงให้น่าเข้าไปน่าไปทานอาหารหรือร้านทอง
ครับ ครับ
format ก็คล้ายๆกันคือส่วนมากจะเป็นคนจีนมาขายทองใช่ไหม
ครับ ใช่ฮะ
ก็จะเป็นหัวเส้งเฮงตั้งเส้งเฮงแล้วตัวฟอนต์จะคล้ายๆกัน
ครับนั่นคือการออกแบบ
อ๋อ อ๋อค่ะ
ซึ่งลักษณะนี้ปัจจุบันเราก็พบนะฮะอย่างที่สุโขทัยเองเนี่ย
อ่า ค่ะ
ถ้าได้มีโอกาสไปจะเห็นว่าเขามีการพยายามส่งเสริมให้
อืม
สถานที่ราชการป้ายชื่อถนนเนี่ยใช้ตัวอักษรของพุทธรามคำแหง
อ๋อ อ๋อ
ครับก็จะมี 3 ครับก็คือจะมีอย่างเช่นชื่อถนนรามคำแหงใช่ไหมฮะ
คือย้อนไปยุคเดิมเลยใช่ไหมคะ ค่ะ
ก็จะมีตัวอักษรของพระขุนรามคำแหงเนี่ยเขียนว่ารามคำแหง
อ่าอ่า
บรรทัดถัดมาก็เป็นภาษาอักษรไทย
อืม
บรรทัดถัดมาเป็นภาษาอักษรละตินภาษาอังกฤษนะครับ
ค่ะ อืมก็คือให้เราเหมือนสืบค้นในอดีตด้วยพยายามเหมือนเป็นการอนุรักษ์ป่ะคะ
ครับ ผมมองว่า จริงๆไม่เชิงอนุรักษ์แต่ว่าจะเป็นเชิงเหมือนกับแสดงให้ผู้มาเยือนเห็นว่านี่แหละคือความรุ่งเรืองของสุโขทัยมาก่อน
อ่า อืมก็คือให้เห็น
เหมือนกับ ครับคือเดี๋ยวนี้เนี่ยการใช้ฟอนต์โบราณนะฮะ
อืม
เราต้องยอมรับจุดหนึ่งว่าเราไม่สามารถที่จะเอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้
ค่ะ
แต่เราสามารถเอามาเพิ่มมูลค่าได้คือจากมูลค่าทางวัฒนธรรมซึ่งเขามีอยู่แล้วนะครับ
อืม อืมอืมอืมค่ะ
เป็นเครื่องแสดงความรุ่งเรืองในอดีตเนี่ย
ค่ะ
เรามา ปรับปรุงให้เป็นสิ่งที่เพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจได้
อื
ในรูปแบบของเนี่ยครับการออกแบบผลิตภัณฑ์บ้างหรือการออกแบบป้าย
ม ค่ะ ค่ะ อ่า
หรือแม้กระทั่งตัวอักษรเหล่านี้ถ้ามีใครต้องการนำไปใช้ในเชิงธุรกิจก็สามารถขายได้
อื
นะครับ
มค่ะอ๋อประดิษฐ์แล้วก็ขายได้
ครับอันนี้นี่ผมมองในเชิงธุรกิจถ้าจะมีการประยุกต์แบบนั้นหรือถ้าเราไม่เชิงมองเชิงธุรกิจเนี่ยนักออกแบบฟอนต์อาจจะมาช่วยนักวิชาการอย่างผมก็ได้
อืม ค่ะ อืม อืมทำอะไรคะ
ออกแบบฟอนต์พ่อขุนรามเนี่ยเพื่อพิมพ์หนังสือ
อ๋อแล้วเราแกะจากรอยเดิมไม่ได้เหรอคะ
ที่ต้องการโค้ด ก็ได้ครับแต่เพื่อความเก๋
อ่า อ๋อ
ความแปลกใหม่อะไรเงี้ยฮะแน่นอนครับเราก็ต้องยึดเอาไว้
แต่เราก็ต้องยึดแนวเดิมไว้ อ๋อค่ะตอนนี้เรากำลังจัดงาน GRANSHAN 2013 ซึ่งเป็นงานใหญ่สำหรับนักออกแบบตัวอักษรอาจารย์คิดว่าความทันสมัยของยุคนี้กับรากที่เราไปศึกษามาเนี่ยมันสามารถประยุกต์หรือจะทำอะไรให้มันเกิดประโยชน์ในภายภาคหน้าได้บ้างคะ
ก็ ที่ศูนย์มางานนี้เนี่ยก็มีความคาดหวังอย่างหนึ่งว่างานที่ผมบรรยายเนี่ยจะให้แรงบันดาลใจนะฮะที่สำคัญคือไอเดียแรงบันดาลใจนะฮะได้นำกลับไปออกแบบ
อืม ค่ะ
นะฮะอาจจะเป็นในเชิงการช่วยออกแบบตัวอักษรฟอนต์โบราณเลยก็ได้หรือ
อืม ค่ะ
ในเชิงที่ ออกแบบให้ตัวอักษรปัจจุบันเนี่ยคล้ายอักษรโบราณแล้วก็เอาไปตอบโจทย์เรื่องผลิตภัณฑ์สินค้าหรืออะไรก็ว่าไป
อืม ค่ะ อืมอืม
ครับอันนี้นี่คือสิ่ง
มันก็รับใช้ปัจจุบันด้วย
ครับ
อืมค่ะและอย่างที่บอกนะคะตอนนี้คนหันไปหาตัวอักษรเดิมไม่ว่าจะเรื่อง เกี่ยวกับตลาดร้อยปีหรือของเก่าของแก่นี่เริ่มมาฮิตกันมากขึ้นแต่ว่าเรื่องอักษรเนี่ยก็ไม่อยากให้ฮิตแค่ชั่วครู่ชั่วยามนะคะ
ครับ ครับ ครับ
น่าจะมีการศึกษาค้นคว้าแล้วนำมาใช้ตลอดไปอย่างน้อยมันก็เป็นการสืบค้นประวัติศาสตร์ของเรา
ครับ
มันก็เหมือนหารากเหง้าของตัวเองด้วยส่วนหนึ่ง
ใช่ครับครับ
ใช่ไหมคะ แล้วก็คิดว่าจะมีประโยชน์มากทีเดียวค่ะต้องขอบคุณอาจารย์ที่ศึกษาข้อมูลมาให้เราได้ศึกษากันต่อไปนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับ